소리쳐
Get loud
들어봐
my sound
พูดว่า
upgrade.
We coming 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวของการคัมแบ็กจากสาวๆ aespa กันนะครับในตอนนี้เนี่ย aespa ได้สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับวงของตัวเองแล้ว กับการเดบิวต์ในอันดับที่ สาม นะครับบนชาร์ต Billboard สองร้อย แล้วก็อันดับที่ หนึ่ง ใน Billboard Top Selling Albums นั่นเอง ในตอนนี้นะครับ aespa นั้นหลังจากที่คัมแบ็กมาแล้วก็ปล่อยอัลบั้มมาอย่างเป็นทางการนั้นเนี่ยก็สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงของตัวเองได้อย่างมากมายเลย แล้วก็มีเรื่องราวให้แฟนๆเนี่ยได้ยินดีกันอีกหลายเรื่องเลยนะครับ และนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่ายินดีมากๆที่แฟนคลับเนี่ยภูมิใจในตัว aespa กันมากๆเลย กับการเปิดตัวในอันดับที่ สาม นะครับใน Billboard สองร้อย ในสัปดาห์นี้นะครับ aespa นั้นเนี่ยเปิดตัวที่ สาม ใน Billboard สองร้อย ด้วยยอดขาย ห้าหมื่นหกพัน นะครับซึ่งยอดขายนี้เองเนี่ยก็กลายเป็นอัลบั้มแรกจากสาวๆ aespa นะครับแล้วก็เป็นอัลบั้มเดียวของเกิร์ลกรุ๊ปจากเจเนอเรชันที่ สี่ เลยในประวัติศาสตร์นะครับที่สามารถทำได้ และก็ยังเดบิวต์อยู่ใน สิบ อันดับแรกนะครับของชาร์ตซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เจ๋งแล้วก็น่าเซอร์ไพรส์มากๆเลยที่ aespa นั้นสามารถทำได้นะครับทั้งๆที่อายุวงเนี่ยยังไม่นานนะครับแล้วการคัมแบ็กครั้งนี้เนี่ยเป็นมินิอัลบั้มที่ สอง เท่านั้น แต่ว่าความปังของ aespa นั้นในตอนนี้เนี่ยก็เริ่มแพร่กระจายเป็น Black Mamba เนี่ยไหลเลื้อยซึมเข้าไปในทุกพื้นที่แล้วนะครับและนอกจากนั้นแล้วนะครับ aespa เนี่ยยังเป็นอีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปนะครับร่วมกันกับรุ่นพี่ชื่อเสียงโด่งดังนะครับอย่าง Twice แล้วก็ Blackpink ที่เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปจากวงการ K-pop นะครับในประวัติศาสตร์ที่เปิดตัวอัลบั้มอยู่ใน สิบ อันดับแรกของ Billboard สองร้อย ได้ ซึ่งถือว่านี่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งสถิติของ aespa นะครับที่อยู่ร่วมกันกับรุ่นพี่ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆเรียกได้ว่าเป็นการเดินตามรอยรุ่นพี่แบบเติบโตอย่างสวยงามไปเหมือนๆกัน เติบโตอย่างสวยงามไปพร้อมๆกันเลย เป็นการสานต่อความปังนะครับจากเจเนอเรชันหนึ่งสู่เจเนอเรชันหนึ่งนะครับถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของ aespa เลยกับการเดบิวต์นะครับใน สิบ อันดับแรกของ Billboard สองร้อย นอกจากนี้นะครับ Girls ของ aespa นั้นเนี่ยก็ยังถูกจัดให้เป็นที่หนึ่งนะครับใน Top Album Sales ในสัปดาห์นี้ด้วยนะครับด้วยยอดขายรวมทั้งหมดเนี่ย ห้าหมื่นสามพัน ก๊อปปี้ซึ่งก็ถือว่ายอดขายอัลบั้มของ aespa นั้นเนี่ยปังมากๆเลยจริงๆนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยก็เพิ่งมีการยืนยันออกมาจากชาร์ต Hanteo ว่า Girls ของ aespa นั้นเนี่ยสามารถทำยอดขายได้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน อัลบั้มนะครับในสัปดาห์แรก ซึ่งก็ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะแล้วก็ปังมากๆเลยกับวง Girl Group นะครับและนี่เป็นเพียงแค่ยอดขายสัปดาห์แรกเท่านั้นหลังจากนี้ไปเนี่ยก็มารอดูกันนะครับว่า aespa นั้นเนี่ยจะสามารถขายอัลบั้มได้เพิ่มเติมอีกจำนวนเท่าไหร่และสถิติต่างๆนะครับในต่างประเทศอย่าง Billboard สองร้อย นั้นเนี่ย aespa ก็ประสบความสำเร็จมากๆแล้วในตอนนี้ยังไงก็มารอติดตามกันนะครับว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย aespa ของเรานั้นจะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่อะไรให้กับวง และก็ให้ไมค์นะครับได้ร่วมแสดงความยินดีแล้วก็ประทับใจกับสาวๆไป อีกนะครับยังไงก็มารอติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ aespa กันสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็แวะมาอัปเดตเรื่องราวที่น่ายินดีสำหรับ aespa ให้ทุกคนได้รับทราบกันนะครับใครที่เป็นแฟนคลับของ aespa ใครที่เป็นนายเนี่ยอย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีแล้วก็มาอวยพรให้ความสำเร็จครั้งนี้ของ aespa กันด้วยนะครับคลิปนี้เนี่ยเราก็มาทำเรื่องราวดีๆของ aespa เนี่ยให้ทุกคนได้รับทราบกันนะครับสำหรับใครเนี่ยที่อยากคอมเมนต์นะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนนั้นคอมเมนต์ด้วยความสุภาพถ้าอยากจะชื่นชมอะไรเนี่ยก็สามารถชื่นชมกันได้เลยหรือถ้าอยากคอมเมนต์อะไรที่นอกเหนือไปจากการแสดงความยินดีนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพเห็นใจสาวๆ aespa แล้วก็เห็นใจแฟนคลับของ aespa กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้OMK KPOP ของเรานั้นก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ 안녕.